เร็วๆรถมา รถมา มาเร็วๆเร็วเร็วรถมามานี่มานี่เร็ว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  เร็วเร็วรถมา ปัดโท ไปก่อนค่ะ ปัดโท เร็ว อยู่นี่สองตัว มาแล้ว แล้ว แล้วแล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนเนี่ยอ่ะหนุ่มมาแล้วมาแล้ววิ่ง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 มาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อ่ะเร็ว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 อ่ะเร็ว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  อ่ะมามามา ดูมันดิคะ อะไรนะ อะไรนะ เข้าไปดิมานี่มานี่ดิสอนให้ เดี๋ยวดิปัดโทดูสิคะเนี่ย เอ้ย <laughs> ดูมัน <laughs> โอ้เดี๋ยวนะคะวุ่นวายมากเลย ดู มันแทบจะมันแทบจะขี่คออยู่แล้วดูเอาเอาเข้าไป เอา ดูไข่สามสี่ตัวเนี่ย
โอ้ยยั้วเยี้ยไปหมด
อืม
ไม่หิวเหรอเฮ้ยดำ ฮะ หืมหิวเหรอ
ไอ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  ไอไอนี่หิวแล้ว เดี๋ยวสิลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทำไมหนวดมันขาวพี่อ้อม
เนี่ย ดูดูสิคะเนี่ยดูมันกัดสองตัวสามตัวเนี่ยเอาเอาเร็ว
ฮะ ไปแล้วเอามากัดอะไรเนี่ยโอ้ไปไปเลย
เอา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 โอ้
แม่มากัดกัดเฉยเลย
เอา ไม่หรอกมึงงับเล่น อันนี้ต้องให้แม่ลูกเลยถาดหนึ่งแล้วนี่ของ ไอ้แฝดนะคะดูแม่ต้องเรียกแม่ต้องเรียกว่าไอ้นักรบแล้วมั้งคะคือบาดแผลเต็มตัวเลยไอ้แฝด แล้วแม่ต้องให้ไอ้หมื่นไปกินตรงนู้นหมื่นมันน่ารักมากมันนอนรอมันไม่ดื้อเลยอ่ะเออหมื่นมันน่ารักจริงเลยแล้วเขาก็ไม่ยุ่งกับใครนะคะตั้งแต่ทำหมันทำอะไรมาปกตินิสัยเขาก็เรียบร้อยอยู่ละ คือเขาเป็นเพื่อนเล่นกับสมชายหมื่นเนี่ย แม่อ้อมต้องหนีไอ้สี่ลิงนี่ไปก่อน นี่ก็ ไปกินเลยไม่ต้องมาตามไปกินเลย ไปกินเลย ไม่ต้องมาถูมาไถ เข้าใจไหม ไม่ต้องมาถูมาไถนะ ไปกินเลยฉันจะไปหานางนภาแล้ว ไม่ต้องไปแย่งไอ้นักรบมันกินนะ ค่ะนางนภา เขาออกมาเขาออกมา แม่อ้อมให้แค่มื้อเดียวนะคะนางนภาเนี่ยก็คือให้กินอาหารเม็ดไปให้กินอาหารเปียกเฉพาะมื้อเย็น มื้อเย็นเนี่ยเฉพาะแมวจรเนี่ยสี่แค่ แค่เวลาเดียวนะคะ ก็สี่ซองเพราะว่าตระกูลนางห้าแม่ลูกนั่นก็สองซองผสมอาหารเม็ดด้วยนะไม่ใช่แค่อาหารเปียกนะคะผสมอาหารเม็ดด้วย แล้วก็ไอ้เจ้าดำแฝดกับ เอ่อท่านหมื่นก็หนึ่งซองผสมอาหารเม็ดด้วยไม่ใช่ว่าให้แต่อาหารเปียกนะคะแม่อ้อมผสมอาหารเม็ดด้วยมานะพามา มาลูกมานะพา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 มา เข้าบ้าน <laughs> เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน นะคะ อืมมันจะได้ไม่ไหลไปไหนเอออ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวจะต้องทำอย่างอื่นต่อค่ะ